เนื้อทรายเป็นสัตว์ป่าในตระกูลกวางขนาดเล็กที่หายไปจากพื้นป่ากว่า 20 ปี แต่วันนี้มีความพยายามที่จะปล่อยเนื้อทรายที่เพาะเลี้ยงได้กลับคืนสู่ธรรมชาติ จะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรให้อยู่รอดได้จากการถูกล่า ติดตามจากรายงานค่ะ
เนื้อทรายอายุ 1-3 ปี 6 ตัวนี้ เป็นสัตว์ป่ากลุ่มแรกที่เกิดจากฟาร์มเพาะเลี้ยง ที่ทดลองปล่อยคืนสู่ป่าบริเวณสำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งบริเวณนี้เคยมีเนื้อทรายอาศัยอยู่ แต่คาดว่าสูญหายไปจากธรรมชาตินานกว่า 20 ปีแล้ว
ให้สัตว์ที่เราจะเตรียม ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยได้เตรียมพร้อมกับสภาพแวดล้อม แล้วก็เห็นสภาพแวดล้อมที่เขาคุ้นเคยคือเขาต้องอยู่ในกรงเตรียมปล่อยเนี่ยอย่างน้อยๆสักเดือนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเวลา จะปล่อยออกไปอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่แตกตื่น
ก่อนปล่อยเนื้อทรายคืนป่า จะต้องเตรียมพื้นที่ล้อมรั้วกักบริเวณให้เนื้อทรายจากฟาร์ม มีความคุ้นเคยกับป่าเป็นเวลา 1-2 เดือน ซึ่งจะทำให้เนื้อทรายเรียนรู้สัญชาตญาณป่า เพื่อรับมือกับศัตรูผู้ล่าที่มีมากมายในเขตนี้
เขาพอเจอเสือดาวปั๊บก็มีการรวมกลุ่มกันนะครับตัวผู้ก็ที่มีเขาก็ ตั้งท่าสู้นะครับเพราะฉะนั้นทำให้เกิดสัญชาตญาณที่ดีนะครับในการที่จะเมื่อปล่อยไปออกไปข้างนอกแล้วจะทำให้เขา อยู่รอดได้มากขึ้น
หลังจากปล่อยเนื้อทรายพ้นกรงไปไม่นาน ก็มีบ้างที่บางตัวถูกเสือล่าไป อย่างไรก็ตามคาดว่า หลังจากเนื้อทรายให้กำเนิดลูกในธรรมชาติ เนื้อทรายรุ่นหลังๆก็จะมีสัญชาตญาณป่าที่เอาตัวรอดได้
จริงๆก็คือเป็นการเติมเต็มในเรื่องของความสมดุลของระบบนิเวศเพราะว่า สัตว์ต่างๆเหล่านี้ก็คืออยู่ในองค์ประกอบ หนึ่งนะของห่วงโซ่อาหารนะครับในระบบนิเวศ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรา เติมความสมบูรณ์เติมความซับซ้อนของโครงสร้างระบบนิเวศก็ทำให้ ผืนป่านั้นมันมีความอุดมสมบูรณ์ต่างๆมากขึ้น
การปล่อยเนื้อทรายแต่ละตัวมีต้นทุนสูงถึงตัวละ 30,000 บาท ไม่นับรวมเครื่องมือส่งสัญญาณวิทยุติดตามตัว แต่ก็น่าจะคุ้มค่า เพราะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เล็งเห็นแล้วว่าพื้นป่ามรดกโลกแห่งนี้จะช่วยปกป้องเนื้อทรายตามธรรมชาติไว้ได้ โดยมีแผนที่จะปล่อยเนื้อทรายคืนสู่ป่าห้วยขาแข้งปีละ 9 คู่ เป็นเวลา 3 ปี เริ่มจากปีนี้เป็นปีแรกในเดือนธันวาคม และจะยังคงใช้วิธีการล้อมรั้วกักบริเวณให้สัตว์ป่ามีความคุ้นเคยกับธรรมชาติ ไปใช้กับสัตว์ป่าอื่นอีกหลายชนิด ที่หมดไปจากผืนป่า เพื่อลดอัตราการสูญเสียลง ชุติมาอนันตสวัสดิ์ สำนักข่าวไทย รายงาน